ไม่ไม่เลยไงอย่างนี้นั่นนะ โอเคคริสต์มาส
น้ำเย็นไปกินละบาทคอ ลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้ามาดูอันนี้เป็นป้ายเออ Retex ค่ะ อันนี้งานใหม่สุดนะคะใหม่ใหม่สุดเลย เป็นสินค้าที่ราคาแบบ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นเรื่อยๆนะลูกค้านะ
ไม่ลงนะฮะ
ไล่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะเป็นรายการสินค้าตัวเดียวที่ไล่ขึ้นเรื่อยๆลูกค้า ขายนี่คือต้องรีบเก็บงานขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่ อุ๊บ เห็นชัดไหมคะ
ครับ
คริสต์มาสนะคะลูกค้า รุ่นนี้คือผ้าใหม่ งานทองงานวินเทจที่ไปลุ้นเอาเลยมีแน่นอนปักมากปักน้อย
รีบเอาไปเก็บเลย
งานสามมิติ ตัวนี้งานไหมพรมนะคะปีนี้คือหนาวฉ่ำแน่นอนจะบอกพี่ๆว่าไม่เคยพอขายสักปีและปีนี้งานน้อยมาก
ใครหาต้องรีบเก็บนะครับ ลูกค้ารอใกล้ถึง
ปีนี้งานน้อยมากนะ
รอใกล้ถึงคริสต์มาสไม่มีของนะลูกค้า
ไม่ ร้อยใกล้ถึงไม่มีของโหซิปแข็งเลยอ่ะ ไอ้นี่
หมดแล้วหมดเลย
ลูกค้าไปรูดเอาอีกทีนะ มาลุ้นงานพอกันว่าจะออกกี่ตัวนะแต่ว่าน้องจะบอกว่าป้ายเนี้ยอันนี้นี่นี่นี่สกูปปี้ นี่ลูกค้า
อ่า
ป้ายพีนัทนะ สนุปปี้นะคะลูกค้างานลิขสิทธิ์มี กั๊กมีนะ มีแขนมีตัวนี้เป็นไหมพรมนะคะลูกค้า เนี่ย
เอ้ย
เอ้ยอะไร
อะไร
ใส่สองคนมันเป็นงานแฟร์ใส่คู่อย่างงี้ไงสองหัวอย่างงี้ไงอันนี้เป็นสำหรับไปงานไอ้เอาเท้าหัวเข้ามา
อ๋อ
สำหรับไปงานแบบว่าแฟนซีหรืองานเลี้ยงพวกแบบงานเลี้ยงแบบสังสรรค์ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยตามออฟฟิศนะคะก็ใส่เป็นแบบงานคู่กันตัวนี้คืองานใหม่นะคะลูกค้า
ดูปลายก็รู้
ป้ายห้อยนะ สติกเกอร์ยังอยู่นะคะงานสามมิตินะคะ อันนี้แขวนยังไงไม่รู้
ไม่แขวน
งานทองงานทอกักทออย่างเงี้ยจริงๆขายดีมากนะใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะตัวนี้ห้าพันนะคะ
นี่ดูงานปักงานทอนี่ น่ารัก
อุ้ยดูสิใหม่กิบ ใหม่กิบ คือจะบอกว่าตัว Retex อ่ะเขาจะเน้นงานใหม่แล้วก็งานเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จับที่จับที่
เน้นความใหม่เยอะงานป้ายห้อยเยอะ นะคะ สามมิติมานะคะดูอันนี้เรียกว่าอะไรนะฮาโลวีนนะคะมีทั้งกั๊กทั้งแขนยาวใครรับลูกรีวิวแจ้งนะ
ใหม่มากดู
เปิดแล้วนะนี่เดือนอะไรวะเดือนเจ็ดปีนี้ถือว่าเปิดไวนะลูกค้านะเพราะว่าจะบอกว่าของเขาอะมีน้อยปีนี้มีน้อยมากใครรีบเก็บงานได้คือเก็บไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพอปลายปีแล้วก็ไม่มีนะคะหายาก
เดือนเจ็ด คืนนะคืนนะไม่ใช่ลดนะคืนนะฮะ
มีแต่ขึ้นใช่ลูกค้า งานคริสต์มาสมีงานตัวเดียวที่มีแต่ขึ้นอย่างเดียวงงมาก
นี่ นี่งานปัก
น่ารักงานสามมิติของเราน่ารักมากคือ Retex อะค่ะงานเขาจะเน้นใหม่ เน้นสีสันสวย
ขาจวบ
ปักมากปักน้อยอย่างเงี้ยคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
อ่า
นี่ลูกค้าขายได้ทั้งแบบ ทั้งชายหญิงเลยนะ สวยๆ
สวยๆทั้งนั้นเลยดู
ปีเนี้ย
นี่งานปัก
คริสต์มาสน้อยนะลูกค้าแล้วจะบอกว่า
งานทอ
งานแบบงานเลี้ยงออฟฟิศออฟฟิศนะทุกคนต้องมีใส่ อย่างน้อยต้องมีเป็นงานที่ใครๆต้องมีไม่มีไม่ได้นี่งานทอน้องหมีค่ะ
ดู
งานทอน้องหมีใหม่มาก ทอทั้งตัวใหม่มากงานทอน้องหมีค่ะ ทอมากทอน้อยลูกค้าไปลุ้นเอานะ อันนี้น้องหมี
จัดไปเลยลูกค้า
อ่า
อย่ารอช้า
สวยมาก
มีกระสอบเอี้ยมไหมครับ
เอี้ยม
อย่าเมียเมียกิกา
มีเอี้ยมยีน
มีพูดไอ้
มีเอี้ยมยีน ยู เอส นะคะลูกค้า
ยูเอส
เอี้ยมยีน ยู เอส ค่ะ
นี่งานทอนี่เจอหลียิงงานทอเยอะอยู่
ลูกค้าดูใหม่ไหมเงากริบเลยนะ
นี่งานทออีกแล้ว
โคคาโคล่าค่ะ งานแบบผ้าเน้นผ้าใหม่เลยอะ
สนใจงานไหนทักหาแอดมินนะครับลูกค้า
หาตัวไหนไม่เจอบอกนะคะงานตัวนี้คือน่ารักมาก
เปิดแล้วนะคริสต์มาสเปิดแล้ว
ใช่ ใส่ยังไงวะ อ๋อ อันนี้ข้างหน้าเป็นกวางเรนเดียร์นะคะคือใส่อะมันมันจะเป็นฮูดแล้วเป็นเข่าขึ้นมาอย่างนี้ เนาะเป็นฮูดเข่าขึ้นมาอย่างนี้ เป็นงานฮูดค่ะตัวนี้น่ารักมาก
งานฮุก
แขวนก็ไม่เห็นอยู่ดี เนี่ยลูกค้าน่ารัก สาวเกาใส่ไปเกาลงเกาหลีใส่เป็นหนาวหนาวที่ดอยเนาะ ตัวนี้เน้นใหม่เลยจ้ะ
เน้นไม่เลยอ่ะ
เน้นความใหม่เลยความฉ่ำใหม่เปิดมาหนึ่งตัวแล้ว
ตีฟูขึ้นได้เลย
นับได้ทุกตัวนะ ใช่โสภาบอกถูกเน้นถ้าลูกค้าไปตีฟูมันจะฟูกว่าเดิมนะราคาห้าพันค่ะวันนี้ วันนี้สตาร์ทปีนี้เราสตาร์ทที่ห้าพันแล้วพี่คิดดูสิ้นปีจะกี่บาท
กระสอบละห้าพันนะครับลูกค้า
ตุนได้ตุนนะคะ น้องมีสี่สามสี่ป้าย นี่เอา Retex มาโชว์ก่อนนะเพราะว่า
สามสี่ปลาย
Retex อะ งานใหม่นะพี่แล้วก็ใครจะหากั๊กล้วนไม่มีนะคะกั๊กล้วน พวกนี้
รับลูก
นี่
คือผสมหมด
รีวิวขอบคุณครับ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ดูดูดูทุกตัวก่อนนะเผื่อพี่ๆท่านอื่นยังไม่ได้นะ
ดูว่าดูว่า
ก็ดูไปก่อนนะคะอันนี้คืองานสำหรับปีนี้นะ
นี่ กักคอ
รีวิวของปีอื่นๆพี่สามารถกดแฮชแท็กของหนูแล้วดูย้อนหลังได้เลยนะ ทอมากทอน้อย
มา
แต่ว่า
นี่ตะมูตะมีตะมูตะมี
ไม่อยากการันตีจะจะบอกว่าเอาคริสต์มาสจากร้านน้องไม่ปวดหัว
ตะมู
แน่นอน
ไม่ปวดหัวหรอก
ใครที่เป็นลูกค้าประจำรู้กันเลยนะ
นี่
หนูขายมาแบบ ไม่รู้กี่ปีแล้วอะคริสต์มาสร้านน้องไม่มีปวดหัวนะ ทอมากทอน้อยพี่ลุ้นเอานะ แต่น้องโชว์ทุกตัวอยู่แล้ว เนี่ย
ส่งให้ฟรีนะครับกระสอบรีวิวส่งฟรีครับ
รีวิวส่งฟรีจ้ะ รีวิวส่งฟรีนะ น่ารักงานเขาน่ารักมาก
รีบแอปเลย
เอาอีกบอกนะคะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลมารับที่หน้าร้านได้ จะบอกว่าข้อดีของลูกค้าอยู่ใกล้คือลูกค้ามาเลือกกระสอบให้หน้าร้านไม่ได้เลือกให้เวลาจัดส่งต่างจังหวัดนะคะเพราะว่า
ใช่ เพราะไม่มีเวลา
มันเราส่งเยอะทุกวันเราตัดยอดส่งทุกวันนะคะ ลูกค้าแต่ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลวันอาทิตย์เราก็ส่งนะ ส่งวินส่งแก๊ปได้หมดเลย
ของงานละ
ส่งวินส่งแก๊ปได้หมดเลย
ดูปลายปลายปลายหอยเยอะนะ
สนใจกระสอบใหม่ทักหาแอดมินได้นะลูกค้า
ได้เลยค่ะ ลูกค้าจะหากั๊กอย่างเงี้ยกั๊กอย่างเดียวไม่มี มันปนในกระสอบนะแม่นะ งานเขาน่ารักมากงานสามมิตินะคะ ทอมากทอน้อยลูกค้าลุ้นเอาเลย อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปตีฟูจะฟูยิ่งกว่าเดิมอีกโสภาอันเนี้ยฮูดเป็นซานต้าเองใส่รีวิวให้ลูกค้าดูสิ จะบอกว่า
เอาจริงเหรอพี่
คือลูกค้าลุ้นงานทอได้เลยนะเมื่อกี้พี่น้องหมีไปหนึ่งตัวใช่ไหม
ถ้าใส่ อันนี้มัน ไปรีวิวเลย
ลูกค้ามีมีน้องหมีไปหนึ่งตัวนี่หนึ่งตัว
มาเลย เออ
นี่น้องอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นงานสามมิติงานทอทั้งตัว แล้วแต่คนชอบเนาะ
อ่าโชว์ อันนั้น
อะไรอ่ะ
ชิงกระเปลชิงกระเปล
เออ ลูกค้า ไปมา
นี่น่ารัก
จะบอกว่ากักตัวน่ะน่ารัก
เออ สวย
ครับผมเดี๋ยวรอแอดมินตอบนะครับลูกค้า
มีอีกกระสอบมีอีกนะลูกค้านี่งานทอนะคะ
ดูลูกค้า
ทอทั้งตัว
ขอบคุณครับพี่กาการ
ใครซื้อร้านเราอะรู้อยู่แล้ว นี่ทอน้องหมีเหมือนกัน เมื่อกี้น้องหมีไปแล้วเนาะ อันนี้น้องหมีด้วย ลูกค้าดูเลยว่าทอกี่ตัวแต่ละกระสอบอะมันก็จะออกแบบ ไม่จำนวนไม่เท่ากัน หมายถึงว่าจำนวนงานทอลูกค้าต้องไปลุ้นในกระสอบเอานะ
นี่
แต่งานสวยงานใหม่นะคะเอ้ยโสภานี่น่ารักเข้ามาใกล้ๆ คือนอกจากงานคริสต์มาสแล้วเขาจะมีแบบความหลากหลายที่ไม่ใช่แค่คริสต์มาสอย่างเดียว เขาจะมีรองทงรองเท้ามีเรื่องเล่า story ต่างๆ
ไหนดุมอยู่ไหนพี่ เออ
ตัวตัวเองก็ใหญ่เริ่มเทิมแต่เองใส่ตัวเล็กเพื่อ
น่ารักไง
เนี่ยรองเท้าเข้ามาใกล้ๆโสภาไม่ใกล้กล้องค่ะกล้องนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นรองเท้านะคะ ลูกค้า เนี่ยอย่างเงี้ยใส่แบบ เนาะออฟฟิศเนาะสวยสับ สับสับนะลูกค้าบอใบไม้ สวยสับสับบอใบไม้นะลูกค้าอย่าแปลผิดเด้อเสียเลยนะ
จะรอสั่งปลายปีไม่มีของแน่นอนครับลูกค้า
ปลายปีหาเลยเพราะว่าปีเนี้ย
ของของหายากของหายาก
ปีนี้ของ หายากมากคือถ้าถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ย น้องจะต้องมีในสต็อกประมาณสามสี่ร้อยลูกแล้ว
นี่มันไม่ถึงร้อยลูก
ปีนี้ไม่ถึงร้อยลูกเลยนะ บอกเลยว่าปีนี้หายาก ที่มีในตลาดสวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ป้ายที่น้องมีวันนี้หายากจริง
ว้าวน่ารักดูใส่ปั๊บ
สวย
ใครสนใจงานคริสต์มาสตุนได้ตุนก่อนเลยนะครับลูกค้า
พี่ดูก่อนเลยนะว่างานทออ่ะจะบอกว่า Retex ไม่น้อยนะ อย่ามาว่า Retex น้อง Retex น้องไม่น้อยนะ อย่ามัวแต่หาจับมือกันอยู่นะคะ Retex คือหนึ่งในตองอูที่ลูกค้าก็ต้องมีเหมือนกัน
นี่
เพราะงานเขานี่แบบสวยเลย
ดูงานพอเยอะ
งานอย่างเงี้ยงานทออย่างเงี้ยน่ารักมาก
เอลเอล สวย
บางคนติดใจจับมือเนาะ จับมือปีที่แล้วมีอยู่สามร้อย สองร้อยกว่า
โอ้
ไอ้ที่บอกสามร้อยเนี่ย จับมืออย่างเดียวนะ ไม่รวมป้ายอื่นเลย
แต่ตอนนี้รวมหมดนะร้อยหนึ่ง
ตอนนี้รวมหมดยังไม่ถึงร้อยเลยลูกค้า
ไม่ถึงหรอก
ตอนนี้รวมหมดน้องยังไม่ถึงร้อยลูกเลยนะ งานน้อยจริง
นี่ สวยนะลูกค้าดูดิ
สามมิติหน้าหลังค่ะ หน้าหลัง เอาอีกบอกนะ เอาไปตุนไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้จะบอกว่าลูกค้าเริ่มเล่นงานหน้าหนาวเร็วกว่าทุกปีนะคะ พอเข้าฝนแล้วเขาจะมีลมเย็นๆละ เขาจะเล่นไวกว่าทุกปี เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าตุนไปเลยขายได้อยู่แล้วนะคะ
ใช่นี่ดูต้นฟ้านะ
ใครมีโอกาสตุนได้ตุนเลย
ผลิตไทยกันเน้นใหม่มาก
Retex เน้นใหม่
นี่ดูสมาติสวย
เอ้ยน่ารัก อันนี้นางฟ้าค่ะ สีดำนะคะ สีดำ นี่ขนาดลูกค้ายังไม่ตีฟูเลยนะ ตีฟูสวยขนาดไหน ไม่อยากจะเล่า
เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมดไว ไม่อยากรีวิว เดี๋ยวหมดไว เพราะปีนี้น้องมีของน้อยจริงๆ น้องมีไม่ถึงร้อยลูกเลยสารภาพเลย
นี่ลอง นี่ลองเฉยๆ
ปีที่แล้วนะสามร้อยนี่คือสามร้อยตุนตั้งแต่ต้นปีนะคะ เข้ามาปะปลายมีขายขายไปสี่ห้าร้อยลูกมีอยู่แล้ว มีแต่ปีนี้
ปีที่แล้วหมดกลางเดือนเลย
ยังไม่ถึงเลยนะ ปีที่แล้วเนี่ยหมดตั้งแต่ยังไม่สิ้นปีเลย แล้วก็รอตู้มานี่มีกันนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ ไม่พอขายนะ
หาลูก สามลูก นี่สวย
มากระหย่องกระแหย่งใครชอบนี่เอาไปก่อนเลยนะคะ บางตัวมีไฟลูกค้าไปต่อเอานะ
เดี๋ยวถึงนั้นมันจะคืนอีก
ไฟ ต่อยังไงว่าโสภา ต่อกับปลั๊กมั้งอันนี้
ผู้ฟังไง
ใครบอก ป้ายห้อยจะเยอะนะลูกค้าอีป้ายแบบเนี้ย
นี่น่ารักน่ารัก
ต่อยังไงวะ
ผู้ฟัง นี่
เออน่าจะใช่
กระสอบละห้าพันนะครับ ลูกค้า
น่าจะใช่พี่ น่าจะต่ออ๋อเขามีวิธีบอก
งานคริสต์มาสครับ
ลูกค้าเขามีวิธีบอกนะ ปลั๊กแบบนี้เนาะ ต่อแล้วก็มีช่องเสียบ ช่องเสียบให้ด้วย ในนี้นะคะ ต่อ ตอนแรกเรานึกว่าต่อปลั๊กตรงไฟดูดพอดี แล้วมันจะมีไฟลูกค้า มันจะมีไฟดวงดวงตรงนี้
ใช่
จะขึ้นไฟมีดวงดวงตรงนี้เป็นใสๆ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม
สวย
สวย งานดีจ้ะ งานพอมีไม่ต้องห่วง น้องลี น้องลีคือใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงงง
งานมาใหม่ๆทั้งนั้น
งานนี้สองตัวอีกสองคนอีกแล้ว
งานมาใหม่ๆเออ อืมโส
อ๋อ
กลับบ้านนอนไหมลูก ผ้าคือเขาใหม่ตัวรีเทคอ่ะเขาจะเน้นความใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
สวยไงพี่
เน้นสีที่แบบ ฉ่ำ อันนี้น่าจะป้ายห้อยแล้วป้ายหลุดไปแหละ กระดุมเนาะ มีดีทง detail เล็กๆน้อยๆคือมีงานคริสต์มาสเขาน่ารักค่ะ เขาจะมีเรื่องเล่า story มี detail ที่มันแบบตะมุตะมิเนาะ ตะมุตะมิแล้วก็ผ้าเขาจะสีเข้มฉูดฉาด
ไปไปนี่
เอว
ไปไป เออสวย น่ารักเสื้อกากสวยเขาชอบอ่าใส่กระดุม
นี่มีเป็นทรงเดรสมาด้วยอันนี้
เนี่ย เพนกวินเออ
อันนี้ตัวอะไรนะพี่โตลามะเหรอ
ลำมะ
น่ารักมากตัวนี้เป็นเดรส
สนใจกระสอบใหม่ทักหาแอดมินได้นะครับลูกค้า
นี่จ้ะ
เล่น
มีไม่เยอะ
ของมีไม่เยอะนะครับลูกค้า
และน้องเชื่อว่าคนอื่นก็จะมีไม่เยอะเหมือนกัน
ของมีไม่เยอะจริงๆครับปกติ
น้อยจริงๆ
ใส่เลย
มีเยอะมาก ปีนี้มาน้อยมาก
ทุกปีจะมีแบบโอ้ยปวดหัวไม่มีที่วางปีนี้โอ้ยทำไมของน้อยจัง
นี่
ร้องเหมือนกันร้องที่มีน้อยอะไรคะ
กระดิ่ง
กระดิ่ง
มีกระดิ่งแมว ได้ปะไม่ได้
มีไฟอีกแล้วแม่ หาต่อหลอดเอา ข้างใน มีวงจรไฟฟ้าลูกค้าไปต่อเอานะหนูก็ไม่รู้มันไล่แบบ
งานทออีกแล้ว
จริงๆอ่ะลูกค้างานแบบเนี้ยคนก็หา น้อง มันปนในกระสอบนะคะ เรียบๆอย่างนี้คือสวยเนาะเป็นมินิเดรสได้เลยนะคะเบาๆนะ
นี่งานแมว
เอ้ยน่ารัก หน้าหลังกัน ปีนี้ราคาแรง แรงและแพงด้วยแพงแพงเลยอ่ะ
กระสอบละห้าพันนะครับ งานคริสต์มาส
ราคานะตอนนี้นะสิ้นปีน้องไม่รู้
แต่ก่อน ปีที่แล้วจะปิดไฟนะพี่
บอกเลยว่าไม่รู้ สิ้นปียังไม่รู้เลยว่าราคาจะไปถึงไหน ไม่เคยรู้สักปี
ราคาขึ้นเรื่อยๆนะลูกค้า
เป็นงานเดียวที่ราคาดิ้น ดิ้นมากๆแล้วคือไม่อยากจะใส่ราคาก่อนเพราะว่า เอาราคาขายวันนี้ก่อนวันหน้าไม่รู้จริงๆมามาแพงก็ขายแพงนะพี่นะ
โอ้งานทอเยอะ
มันมันมันเป็นที่ต้นทางเขาไม่ใช่จากน้องจริงๆนี่งานสามมิติค่ะ
นี่งานทอเยอะนะ
เนี่ยกั๊ก อะไรอะโฆษณาเยอะจัง นะลูกค้า ปักมากปักน้อยลูกค้าลุ้นเอาเลยนะคะ ติดกระดุมปีน อืม ติดกระดุมปีน ค่ะสงครามติดกระดุมปีนอีกแล้ว
กระสอบหนึ่งประมาณ
หมดยัง
นี่
กี่ตัวครับ
ประมาณหนึ่งร้อยค่ะประมาณหนึ่งร้อย
โดน่ารัก
ประมาณหนึ่งร้อยตัวจ้ะ ประมาณหนึ่งร้อยใครรับลูกรีวิวได้แล้วใช่ไหมลูกรีวิวไปแล้วใช่ปะ
ลูกรีวิวลูกรีวิวพี่เขารับแล้ว รอลูกค้าโอนนะครับ ทันส่งขนส่งรอบวันนี้นะลูกค้า
จ้ะ อุ้ยงานทอตัวนี้น่ารักจังเลย มาเดี๋ยวพาไปดูที่ราว อ่าตัวใหญ่ติดกระดุม
<laughs>
ติดกระดุม ไปดูที่เราค่ะตัวนี้ป้าย Retex
อันนี้คือ
ใครเอาบอกนะพี่นะ ตรงค่ะป้ายค่ะ
แล้วแล้วลูกรีวิว
ได้จ้ะ
ลูกรีวิวแล้วแล้ว
นี่ยังมีอีกกองนึงนะคะพี่น้องแขวนไม่หมดนะคะเอาแค่ส่วนหนึ่ง เด็กๆไล่โทนสีให้นะคะมีปักมากปักน้อยงานแบบเป็นปักวินเทจอย่างนี้ก็มีนะคะสามมิติ
ขอบคุณครับ
ที่แบบว่าเป็นปักงานทอมืออย่างนี้ก็มีนะคะงานทอมือ นะคะไล่เฉดสีกระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยตัวจ้ะ ประมาณอย่างนี้ ปักมากปักน้อยเอาเป็นว่าน้องมีรีวิวทุกปีพี่ไล่ดูย้อนหลังได้เลยนะคะโทนสีเขาก็จะประมาณนี้ไม่ทิ้งกันเขียวแดงน้ำเงินเนาะน้องก็มีขาวมีดำประมาณนี้นะคะ รับอีกแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้าย Retex ขอบคุณค่ะ